แก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรี by ช่างหนึ่งครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดคุณภาพสุภาพสตรีครับ มีหลากหลายแบบเลยนะครับ โดยเฉพาะเป็นเสื้อเกาะอก มีกระโปรง ทุกตัวมีซับในนะครับ ก็ติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีครับ ก็เอาตัวนี้เป็นโจทย์หลักเลยนะ มันเป็นแบบเป็นชุดแบบเข้ากันมากๆ น่ารักมากๆ จะเป็นเสื้อเกาะอกนั่นเองครับ แล้วก็มีซิปหลังนะ ก็คือลูกค้าบอกว่ามีปัญหาตรงที่มันไม่เกาะตรงอกอ่ะ มันมันหลวมนั่นเอง แล้วก็มีลำตัวค่อนข้างจะ หลวมเป็นนิดนึงแค่นั้นเองครับ แต่ว่างานนี้ช่างหนึ่งต้องรื้อออกมานะ คือมันเป็นระบบปิดแล้วก็มีซับในนะ ต้องรื้อออกมาครับ งานนี้จริงๆนะ ถ้าทำเกงยีนมันจะง่ายกว่าเยอะวางแล้วก็แบบนี่ได้เลย แต่ตัวเนี้ยช่างหนึ่งก็ได้โจทย์มานะ คือเสื้อผู้หญิงทุกตัวนะส่วนใหญ่ลูกค้าจะต้องลองให้ช่างหนึ่งดูนะครับ ว่ามันมีส่วนเกินหรือมีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงช่างหนึ่งก็จะได้คำนวณเนื้อผ้าถูก เก็บอย่างที่เห็นก็นะเข้าไปประมาณสักเกือบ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 นิ้วอ่ะไม่ถึงนิ้วอะไรประมาณนั้นน่ะ มันเป็นส่วนเกินน่ะ แต่ถามว่าเวลาเรารื้อเนี่ย เราก็ต้องรื้อออกนะ ข้างบนมันจะข้างในมันจะฟองน้ำที่ดันดันดันอกของลูกค้าอยู่แล้วครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมีทั้งเสื้อและกระโปรงกระโปรงก็ค่อนข้างหลวมนะ ก็ช่างหนึ่งก็ต้องเก็บเอวให้ก็เป็นระบบปิดเหมือนกันเป็นมีซับในเหมือนกัน งานนี้ก็ต้องรื้อออกมาแล้วปลิ้นออกมาเพื่อแก้ไขนะครับ เก็บส่วนเกินนะครับ อืม ก็งานจัดไปเลยนะ ก็คือต้องใช้ประสบการณ์นะงานแก้ทรงชุดคุณสุภาพสตรีเนี่ยมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะมันเล็กๆน้อยๆแล้วก็บางจุดก็เข้าไปทำงานยากมากๆครับ แต่ช่างหนึ่งก็จัดให้เพราะว่าช่างหนึ่งก็ทำมานานแล้วก็มีประสบการณ์อยู่บ้างอะไรประมาณนั้น อืม ก็ลูกค้าสนใจนะครับ จากทั่วประเทศไทยก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ช่างหนึ่งได้ครับ เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้า ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่จากต่างจังหวัดเนาะสามารถลองแล้วก็วิดีโอคอลคุยกับช่างหนึ่งได้แล้วลองแต่ละแต่ละชุดนะ ต้องใช้เวลาการคุยงานสักหน่อย ช่างหนึ่งก็จะประเมินจาก body ลูกค้านั่นแหละ ว่าให้ลูกค้าจับตามที่ช่างหนึ่งบอกว่าเออตรงนี้ส่วนนี้หลวมยังไงอะไรยังไงช่างหนึ่งก็จะมาพอได้ข้อมูลในแต่ละจุดแต่ละจุดปุ๊บเนี่ยช่างหนึ่งก็จะ ลงมือแก้ไขนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเนี่ยก็คือไม่สังเกตไม่รู้ว่ามีการแก้เกิดขึ้นครับ งานนี้ก็เก็บรายงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ แล้วช่างหนึ่งก็มาทำตรงกระโปรงต่อนะครับ นี่เป็นการเก็บเอวเก็บเอวก็คือมันคือมันก็มีความซับซ้อนของมันนะ มันคือดีไซน์ไอชุด ผู้หญิงเนี่ย มันจะมีความซับซ้อนของมันอยู่แล้วมันมีซับในไงเออประมาณนั้นเป็นแบรนด์อะไรพวกนี้ก็ทำยากสักนิดนึง ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งก็ได้นะครับ เบอร์โทรช่างหนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ครับ ก็สามารถปรึกษาได้ครับช่างหนึ่งปรึกษาได้คุยได้นะ ว่าจะต้องการแก้ไขเสื้ออะไรอะไรยังไงครับ ก็มีลูกค้าเอ่อวันนี้ก็มีติดต่อมาอีกรายหนึ่งก็คือจะแก้เสื้อเสื้อทรงเสื้อหนังนะครับ ก็ช่างหนึ่งก็จัดให้ครับ แต่ลูกค้าบอกว่าขอรับได้เลยไหมรอรับได้เลยบอกว่าไม่ได้นะครับ งานช่างหนึ่งก็ต้องเคลียร์งานอันเก่าก่อนนะครับ ก็ ถ้าลูกค้าต่างจังหวัดแวะมาสุราษฎร์เนี่ยก็เอามาทิ้งไว้ เอามาทิ้งไว้ให้พอถึงคิวงานช่างหนึ่งก็จะลงมือทำแก้เสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็ส่งไปรษณีย์กลับให้นั่นเองครับ ก็ลูกค้าสามารถก็คือมาได้มามาได้แต่ว่าถ้ารอเอาเลยเนี่ยมันมันมัน มันมันมันไม่ทันครับงานไม่ทันจริงๆ เพราะช่างหนึ่งก็ทำอยู่คนเดียวครับผม อ่าเพราะงานที่เราเคลียร์อยู่ในในร้านก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่อะไรประมาณนั้นครับเนี่ยชุดกระโปรงเวลาเก็บเรียบร้อยก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นครับ งานบูติกคุณสุภาพสตรีครับ เก็บคืนให้แบบ เนียนๆเนาะให้ใกล้เคียงของเดิมเลยคือดูไม่รู้เลย อันนี้นะลักษณะเก็บเก็บอย่างนี้นะช่างหนึ่งไม่ได้ตัดผ้าอะไรออกเลยนะ เวลา อ้วนขึ้นสามารถขยายออกได้เท่าเดิมทุกประการครับ ไม่ได้เสียของไม่ได้ อืม ร้านช่างหนึ่งอยู่บ้านดอนครับอยู่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีเลยครับ อยู่ในตัวตัวเมืองเลยอ่ะคือลูกค้านึกภาพให้ออกก็อยู่ เส้นเดียวกับตลาดศาลเจ้าอ่ะร้านช่างหนึ่งครับ ก็เป็นถนนหน้าเมืองเนาะก็ก่อนถึงธนาคารร้านช่างหนึ่งติดอยู่ติดกับร้านแยมเบเกอรี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับถ้าเกิดมาเที่ยวสุราษฎร์ใครมาเที่ยวสุราษฎร์น่ะต้องมาเดินตลาดศาลเจ้าร้านช่างหนึ่งก็ห่างอยู่ประมาณสักสองร้อยเมตรมั้งประมาณนั้นครับผมก็ไม่ไกลถามคนรู้จักหมดครับ เออเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มีหลายชุดนะที่ลูกค้ามาแก้ไขนึกเป็นเซตเลยครับ แต่ตอนนี้ตอนที่ช่างหนึ่งทำคลิปเนี่ยก็ทำของลูกค้าอีกท่านเป็นชุดสุภาพสตรีเหมือนกันก็งานค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยเหมือนกันครับ งานคือเนื้องานมันเยอะเนาะโอเคครับ ก็ติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะครับ ว่าช่างหนึ่งจะทำงานแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย